บริการต่อเลยนะคะ คุณลูกค้าคันนี้นะคะ มาด้าค่ะ mazda สองนะคะ หนึ่งจุดสาม ตัว S ค่ะลูกค้าเป็นตัว คันนี้ลูกค้า Airbag เอ บี เอส มีนะคะ รถปี สิบเก้าจุดยี่สิบเอ็ด ยึดตามปีจดทะเบียนนะคะ เนื่องจากรถปีจด สองพันยี่สิบเอ็ด แต่รถรุ่นปี สองพันสิบเก้า นะคะ เครื่องยนต์ หนึ่งพันสามร้อย ซีซี เกียร์ออโต้นะคะ คุณลูกค้า เป็นตัว S Letter นะคะ คุณลูกค้าเรียนเชิญนะคะ เครื่องพันสามเกียร์ออโต้ ออโต้ซับที่ค่ะพลัดมีให้นะคะ คุณลูกค้าล้อแม็กคันนี้เปลี่ยนมาแล้วตัวรถคันนี้สีขาวค่ะ
มาค่ะลูกค้าค่ะร้อยยี่สิบเอ็ดตามรายการเลยนะคันนี้กับมาด้ามาด้าสองคันนี้เลยนะคะปีจะได้เป็นสองพันยี่สิบเอ็ดภาษาบราซิลปีเกาโต้นะสำหรับคันนี้เลยเนี่ยค่ะ ออโต้เซริกาพาสมีให้ด้วยนะเราที่หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดคันนี้เลยคุณลูกค้าคะราคาคันนี้สองแสนสองหมื่นบาท ออนไลน์ออนไลน์มากันต่อแล้วค่ะซื้อต่อไปต่อกันได้สองพันที่ลาสิบพันหกพันปีแล้วค่ะซื้อต่อไปต่อกันได้มากกว่านี้บิดมาไม่ต้องรอหกพันแปดพันปีแล้วค่ะซื้อต่อไปต่อกันได้แปดพันแล้วค่ะสองแสนแปดสองจุดสองราคาไปแล้วค่ะซื้อต่อบิดมากดมาไม่ต้องรอค่ะสองแสนหนึ่งพันซื้อต่อบิดมาหกพันสี่ศูนย์ราคาไปแล้วค่ะสองสี่สี่ราคาไปไปต่อกันได้หกพันปีแล้วค่ะซื้อต่อไปต่อกันได้แปดพันราคาไปแล้วค่ะสองสิบแปดสองห้าสองค่ะสองแสนหนึ่งหมื่นสองพันสี่พันไปต่อกันได้หกพันปีแล้วค่ะแปดพันปีแล้วค่ะซื้อต่อไปต่อกันได้สองห้าแปดที่ลานประมูลค่ะสองห้าแปดที่ลานประมูลมากกว่านี้เชิญได้ค่ะสองแสนหนึ่งหมื่นแปดพันราคานิ่งนับหน้าหกศูนย์ราคาไปสองพันกลับมาล้านค่ะสองแสนหนึ่งหมื่นสองพันไปต่อกันได้มากกว่านี้รีบตัดสินใจกันได้นะคะออนไลน์กดบิดกดรับเปิดราคามาอีกครั้งหนึ่งได้ไม่ต้องรอค่ะสองแสนหนึ่งหมื่นสองพันแสนหนึ่งหมื่นสองพันนับหนึ่งสองแสนหนึ่งหมื่นสองพันนับสองสู้ได้รีบตัดสินใจอีกสมัยยังทันกดได้ไม่ต้องรอค่ะสองแสนหกหมื่นสองพันบาทลานประมูลค่ะ
นับหนึ่ง นับสอง
นับสี่พันราคาเปลี่ยนสี่พันแล้วนะซื้อต่อยกได้ไม่ต้องรอค่ะสองแสนหนึ่งหมื่นสี่พันราคาเปลี่ยนหกพันต่อไปต่อกันได้ค่ะสองแสนหนึ่งหมื่นหกพันสองแสนหนึ่งหมื่นหกพันนับหนึ่งสองแสนหนึ่งหมื่นหกพันนับสองซื้อต่อไหมคะแปดพันราคาเปลี่ยนแล้วค่ะสองห้าแปดไปต่อกันได้เจ็ดศูนย์ไหมเจ็ดศูนย์มาแล้วขอบคุณมากค่ะสองแสนเจ็ดหมื่นแสนหมื่นแสนพันนับหนึ่งแสนพันนับสองสู้ได้รีบตัดสินใจเจ็ดสองราคาเปลี่ยนเจ็ดสองแล้วเจ็ดสี่ไหมเจ็ดสี่ขอบคุณมากค่ะสองแสนหนึ่งหมื่นสี่พันไปต่อกันได้ค่ะสองแสนหนึ่งหมื่นสี่พันแสนหนึ่งหมื่นสี่พันนับหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสี่พันนับสองตอนนี้ราคาเจ็ดหกเปลี่ยนราคาแล้วนะมากกว่านี้เชิญได้เจ็ดแปดแล้วค่ะสองแสนแปดไปต่อกันได้แปดศูนย์ไหมคะแปดศูนย์ไหมคะแปดศูนย์ไหมถ้าแปดศูนย์ได้ยกเลยไม่ต้องรอค่ะสองเจ็ดแปดสองเจ็ดแปดแปดศูนย์ราคาเปลี่ยนแล้วค่ะสองแสนแปดหมื่นแสนหมื่นแสนบาทนับหนึ่งแสนบาทนับสองอีกสักไม้สู้ได้ยกเลยไม่ต้องรอค่ะตอนนี้แปดสองไปต่อได้ค่ะสองแสนหมื่นสองพันราคาเปลี่ยนแล้วค่ะสองแสนหมื่นสองพันแสนหมื่นสองพันนับหนึ่งแสนหมื่นสองพันนับสองสี่พันราคาเปลี่ยนราคาเปลี่ยนแล้วค่ะสองแสนหมื่นสี่พันแสนหมื่นสี่พันนับหนึ่งแสนหมื่นสี่พันนับสองสองแสนแปดหมื่นสี่พันบาทสู้ต่อยกได้นะคะสองแปดหกไปต่อเลยค่ะสองแสนหมื่นหกพันสู้ต่อยกได้ค่ะสองแสนหมื่นหกพันแสนหมื่นพันนับหนึ่งแสนหมื่นพันนับสองอีกสักไม้ไหมคะยกได้ไม่ต้องรอแปดพันไปต่อได้ค่ะสองพันแปดราคาเปลี่ยนสองพันแปดมากกว่านี้เชิญได้ค่ะสองแสนหมื่นหกพันแสนพันนับหนึ่งแสนพันนับสองตอนนี้ราคาอยู่ที่สองแสนแปดหมื่นแปดพันบาท
เปลี่ยน เปลี่ยน นับหนึ่ง นับสองเปลี่ยน เปลี่ยน นับหนึ่ง นับสองเปลี่ยน เปลี่ยน นับหนึ่ง นับสอง เปลี่ยน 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 นับหนึ่ง นับสอง เปลี่ยน นับหนึ่งเปลี่ยน นับหนึ่ง นับสอง เปลี่ยน นับหนึ่ง นับสอง เปลี่ยน นับหนึ่งนับสอง
นับ สามขายค่ะ
ตกลงขายที่ราคา สองแสนแปดหมื่นแปดพัน บาทลูกค้าหน้าลานประมูลหมายเลข แปดศูนย์ศูนย์หนึ่ง แปดศูนย์ศูนย์หนึ่ง ประมูลได้ไป สองแสนแปดหมื่นแปดพัน บาท ยินดีกับลูกค้าหน้าลานประมูลค่ะ